ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับ นี่ ตะหมูหวาน มีใครเคยจำได้มั่งซุปอดีตซุปของกู๊ดทีมก็ผมก็ เป็นซุปของรถ ไม่รู้ตอนนี้นึกยังไงก็ พี่นึกยังไงพี่เลิกเป็นซุปตอนนี้มาทำอะไรปลูกไผ่
ปลูกไผ่ทำสวนทำสวนเกษตร
ปลูกไผ่ <laughs> เจริญรุ่งเรืองหวบหวบ
<laughs>
<laughs> คือตอนนี้ก็ผมอยู่ที่สวนพรประเสริฐนะมาเที่ยวจริงๆผมบอกคนอื่นเลิกเลิกเป็นซุปรถผมเองก็เลิกขับรถมาหนึ่งปีเต็มๆก็แวะมา ทักทายแล้วก็มาคุยกับพี่ด้วย ก็พี่แกโทรไปร้องห่มร้องไห้เหงาอยู่คนเดียว <laughs> ให้ให้น้องนุ่งมาเที่ยวหามั่งก็เลยขับรถมาอยู่ไม่ไกลกันมากหรอกขับรถครึ่งชั่วโมงก็ถึง คือตอนนี้ก็มานั่งนั่งเล่นอยู่ที่สวนพรประเสริฐ เออพี่
อืม
ไหนๆก็มาแล้วก็มาคุยกันเรื่องไผ่ดีกว่าผมจะคุยเรื่องรถเรื่องราพี่ก็คงจะจำไม่ได้แล้ว
อืม
เออแต่ก่อนจะคุยเรื่องไผ่ผมถามนิดนึงพี่ ได้ข่าวว่าไปเป็นผู้จัดการอยู่ที่ไหนแล้วทำเขาเจ๊งเหรอพี่ถึงต้องออก
อ๋อ พี่ไม่ได้ทำเจ๊งครับเขาเจ๊งด้วยตัวของเขาเองครับผม <laughs> พี่ไม่มีศักยภาพทำให้เขาเจ๊งได้เลยครับ
<laughs> คือ ไร้สาระไว้แล้ว
<laughs>
มามาแล้วก็อยากจะถามตอนนี้ผมอะขายกระเพาะปลาอยู่ไว้พี่
อืม
ลูกค้าของผมส่วนใหญ่ เขาขอไม่ใส่หน่อไม้เขาบอกว่าเขากินหน่อไม้แล้วเขาแพ้
อืม
บางคนบอกปวดเนื้อเมื่อยตัวบางคนบอกแม่งขึ้นตาเลยเว้ยกินแล้วคันกินแล้วขึ้นตา
อืม อืม
ผมถามหน่อยไอ้คนแพ้หน่อไม้อย่างเงี้ยมันมีจริงในโลกไหมวะพี่ อธิบายให้ฟังหน่อยดิว่า มันคืออะไรวะไอ้การแพ้หน่อไม้เนี่ย เล่าให้ฟังหน่อย
อืม อ่ะ
อ่ะ
จริงๆแล้วคนเราทุกคนน่ะมันไม่มีใครแพ้หน่อไม้ครับ คนทุกคนน่ะกินหน่อไม้ได้
อ้าวได้แล้วแพ้ได้ยังไงพี่
อาการแพ้มันเกิดจากที่เรา กินสารพิษที่มีอยู่ในหน่อไม้เข้าไป
อ่าอาหารมาตอบดีๆก็ได้ยึกยักยึกยักไปกิ้งก่าเลยพี่
อะไรนะ <laughs> ถ้าคนเรากินสารพิษในหน่อไม้เข้าไป
อ่ะ อ่ะ
เขาเรียกว่าสารไซยาไนด์ซึ่งอยู่ในความขมของหน่อไม้นั่นแหละครับ
อ้าวเฮ้ยพี่หน่อไม้มันต้องขมนี่มันถึงจะอร่อยต้มแบบกำลังขมกำลังอ้ำล่ำอ้ำล่ำอ่ะเคยได้ยินเปล่า
อ่ะเคยได้ยิน
จิ้มน้ำพริกอร่อย
ยิ่งกินซุปหน่อไม้กันขมๆโอ้ได้รสชาติ
อ่ะเป็นยังไง
พอพอกินเสร็จตอนเช้าตื่นมาก็ปวดขาปวดตัวไง
อ่า อันนั้นอันนั้นคืออาการแพ้หน่อไม้
ใช่
อ๋อ
เราไม่ได้แพ้หน่อไม้ เราไม่ได้แพ้หน่อไม้เราแพ้สารพิษที่อยู่ในหน่อไม้
อ่าฮะ
ก็คือความขมของมันนั่นแหละครับคือสารพิษ
อ้าวพี่ถ้าอย่างนั้นทำยังไงผมถึงจะไม่แพ้ถ้าถ้าอย่างอยู่ๆแบบผมอยากจะกินที่มันแบบ อ่ากินแล้วมันไม่แพ้กินแล้วตื่นมามันไม่ปวดปวดอ่าปวดเนื้อเมื่อยตัวไม่ไม่เป็นอะไรอย่างนั้นอ่ะผมจะทำยังไง
อืม อ่ะ ง่ายๆเราก็ต้องเอาความขมของมันออกให้หมด
อ่าฮะชิบหายแล้วกินขมๆไปซะเยอะเลยพี่
อ่านั่นแหละ
กินเข้าไปเต็มที่ขี้เต็มกางเกงงานนี้
นั่นแหละเราก็ต้องปวดตัวปวดไหลจริงๆแล้วก็คือเหมือนคนโบราณเขาทำอ่ะ
อ่า อ่ะว่ามา
ต้มหน่อไม้เอาหน่อไม้มาปอกใส่หม้อแล้วก็ต้ม
อ่า
ต้มแล้วก็น้ำเหลืองๆ
อ่า
ใช่ไหม
โอ้ยอยู่กู๊ดทีมสมัยก่อนจำได้ได้หน่อไม้สดๆมาต้มรวดเดียวเผลอๆเอาน้ำต้มมันอ่ะพี่มาทำต่อด้วยแซ่บ
สด อ่า <laughs> ก็ต้องเทออกเททิ้งแล้วก็เทน้ำเข้าไปใหม่ต้มใหม่ต้มจนน้ำสีเหลืองๆกลายเป็นสีขาวๆนั่นแหละ
อ่าฮะ
น้ำสีใสๆนั่นแหละสารพิษมันถึงจะหมด
อ่า โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ ถ้ากินไปแล้วถ้าถ้ามันหมดไปแล้วนี่ สารพิษตัวนั้นมันหมดไปแล้วคือมันจะหมดความขมไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วเราก็จะเอามาทำอะไรก็ทำได้จิ้มน้ำพริกจิ้มอะไรก็ได้ปกติ
ก็ได้ปกติ
อ๋อรับประกันอย่างนี้คือจะไม่แพ้
ไม่แพ้
ไม่แพ้แน่นอนสำหรับทุกคน
สำหรับทุกคน
อ๋ออ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องไผ่อย่างอย่างที่พี่ปลูกตอนนี้มันมีไผ่กิมซงกิมซุงไผ่อะไรด้วยใช่ไหมที่เอามาปลูก test ๆเอาไว้
ใช่
ไอ้พวกนี้คือก็เหมือนกันคือต้องต้ม
ใช่ต้องต้มทิ้ง
อ๋อ
ต้องต้มน้ำทิ้งไล่ความขมทิ้งออกไปไล่สารพิษออกไปให้หมด
อ่าแล้วแล้วไอ้ไผ่ที่พี่ปลูกที่พี่บอกอะไรเพชรน้ำมงเพชรน้ำผึ้งอะไรของพี่เนี่ย ที่ที่พี่หลอกให้ผมแดกหาเข้าไปวันนั้นที่แบบดิบๆอ่ะ
อ๋อ เออปวดตัวไหม
อ่าใส่ใส่ยาไนท์ชิบหาย
<laughs> วันนั้นกินดิบเข้าไปแล้วปวดตัวไหม
<laughs> กินกันเต็มที่ขี้กันเต็มเกง
<laughs>
เออมันมันแปลกนะคือมันกินแล้วมันก็ไม่ได้เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไงก็ถามนิดนึงแล้วกันไหนๆก็มาแล้วไอ้ไอ้ไอ้ไผ่พี่อะไรนะเพชรน้ำผึ้งเหรอ
เออ อ่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
อ่าไอ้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 ไผ่พันธุ์ที่พี่ปลูกเยอะๆเนี่ยนะ
ใช่
อ่าแล้วก็เอาไปโปรโมทเอาไปให้ร้านค้าเขาทำขายแถวริมทะเล
ใช่
เสร็จแล้วชิ่งเขา
ร้าน อันนี้ฝากร้านหน่อย
อ่า
ร้านอาหารพี่นก
อ่า
หาดตรงหาดวอนภา
อ่าได้ข่าวว่าไม่ได้ส่งหน่อไม้เขานานแล้วนี่พี่
ก็หนอมันผลิตไม่ทัน
<laughs> ยังยังจะกล้าโปรโมทร้านเขาอีกนะ
ไม่ร้านร้านร้านพี่เขามีอาหารอร่อยอะไรหลายๆอย่าง
ไม่ผมถามนิดนึง อ๋อเดี๋ยวได้ข่าว
ก๋วยก๋วยเตี๋ยวเรือทองหลอดเขาก็อร่อยนะ
อ๋อที่ไหนนะหาดวอนภา
หาดวอนภา
เฮ้ยเหมือนผมจะไปวนเล่นบ่อยนะ
อืม
ไอ้ร้านนั้นเปล่า <laughs> ก็ ไอ้ไอ้หน่อไม้ที่พี่เอาไปส่งเขาว่ามันเป็นยังไงพี่ เห็นว่าเอาไปตำกินดงกินดิบอะไรที่หลอกให้ผมกินดิบวันนั้นน่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมมันถึงกินดิบได้
ใช่ มันกินดิบได้เพราะมันเป็นไผ่ที่ไม่มีสารไซยาไนด์
เฮ้ยชัวร์เหรอ
ชัวร์ไม่มีความขมน้องโกกินเออน้องโกกินเข้าไปปวดตัวเปล่าวะ
ผมเคยได้ยินพี่พูด ก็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 ไม่รู้นะพี่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่าผมผมเองไม่แพ้หน่อไม้ไง
อืม
<laughs> ก็ก็พูดถามถามสำหรับคนอื่นที่เขาคิดว่าเขาแพ้ไงผมก็เลยเลยไม่รู้แต่วันนั้นกินไปมันก็ มันเหมือนกินยอดมะพร้าวอะพี่มันมันก็เลยแปลกๆรู้สึกแปลกๆมันเหมือนกินยอดมะพร้าวหรือเหมือนกินมันแก้วเหมือนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกินไผ่ไงก็เลยค่อนข้างจะงงว่าพี่ไปเอามาจากไหน
<laughs> ก็ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ ของอาจารย์เปีย แกพัฒนาสายพันธุ์มา
อ๋อ อ๋อเล่าเล่ามาตั้งนานนี่ตัวเองไม่ได้ทำเอง
อ๋อไม่ไม่ได้ทำเองครับไม่ได้เก่งขนาดนั้น
รอรอเขาหลับแล้วไปขุดเขามา
ไปขโมยเข้ามา <laughs> จะเอาฮาไปถึงไหน
เอาเอาตอนตอน ตอนนี้ขยายพันธุ์ได้กี่ไร่แล้วเนี่ยไอ้ต้นที่เอามาเนี่ย
อ๋อตอนนี้ขยายพันธุ์ได้ทั้งหมดสี่ไร่แล้วเดี๋ยวปีหน้าจะลงไปอีกสองไร่เป็นหกไร่
ทำทำไว้อันนี้ผมถามอย่างหนึ่งพี่เอาไว้ขายหน่อหรือไว้ทำอะไร ต
ก็เอาไว้ขายหน่อสำหรับป้อนตลาดเขา
อ่า
แล้วก็ขายต้นพันธุ์ด้วยส่วนหนึ่ง
อ่าได้ข่าวแต่ที่เคยกระซิบบอกกันนี่คือขายต้นพันธุ์แม่งรวยเละเลยนี่พี่ตอนนี้
ก็
คนที่เขามาได้ข่าวว่าหลอกเขาให้มาชิมใช่ไหม
อ่าชิมแล้วก็ซื้อต้นพันธุ์
แล้ว อ๋อหลอกขายต้นพันธุ์เข้าไป
ไม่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 ได้หลอก
<laughs>
ไม่มีมีมีใบพิสูจน์นะครับว่าปลอดสารไซยาไนด์จริงๆมีใบจากห้องแลบอืม
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น คือคือสรุปก็ไอไอไอที่พี่เอามาเนี่ยมันกินดิบได้จริง
กินดิบได้จริง
ไม่ปวดเนื้อปวดตัวเออผมแต่ผมกินผมกินผมบอกมันหวานดีแต่ว่า
ไม่ปวดเนื้อปวดตัว
ผมไม่ได้แพ้ไงผมก็เลยไม่รู้ผมไม่ปวดเนื้อปวดตัวไอคนอื่นที่เขาบอกว่าแพ้นะผมก็ไม่ไม่กล้าให้เขาคืออธิบายว่ามันมันไม่มีสารไซยาไนด์มันก็เลยไม่ปวดเนื้อปวดตัว
ใช่ จริงๆแล้วคนเราทุกคนน่ะกินหน่อไม้ได้หน่อไม้ไม่ได้มีพิษไม่ได้ทำให้คนแพ้ปวดเนื้อปวดตัวคนปวดเนื้อปวดตัวมันเกิดจากการแพ้สารไซยาไนด์ที่อยู่ในหน่อไม้ต่างหาก
อ๋อ
อืม
ก็คือถ้าเอามันออกให้หมดจะบอกว่าผ่าตรงผ่าตัดอะไรมาก็มันก็กินได้ปกติถูกไหม
มันก็กินได้ปกติถ้าเราเอาความขมของมันออกให้หมด
อ๋อเล่นกันอย่างนั้นเลยแล้วตอนนี้ก็เลยหันมาปลูกไอ้ไผ่ตัวนี้
ใช่ ใช่ไผ่
ได้ข่าวว่าเมียจะทิ้งแล้วปลูกไผ่
ปลูกไผ่
<laughs> เข้ารกเข้าพง
<laughs>
ถ้าถามถามพี่ก่อนว่าไอ้ไอ้ไผ่พันธุ์เนี้ยลงทุนไปเท่าไหร่
ไผ่ตัวนี้ลงทุนไปเท่าไหร่
ถามถาม หลายหลักหมื่นหรือหลักแสนเอาเอา
หลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นพอ
อ่ายังเป็นหลักหมื่นตอนนี้ได้คืนมาหลักแสนหรือยัง
อืม หลักแสนกว่าแล้ว
หลักแสนกว่าแล้วใช้เวลาใช้เวลาหนึ่งปีหลักแสนกว่าอ๋อ
ปีเดียวปีเดียว อืม
ก็ถือว่าไม่โง่นะพี่ที่ออกมา
ไม่โง่ไม่โง่
อันนี้ผมชมนะผมไม่ได้ด่า
โอเค
<laughs> ก็เลิกเลิกทำงานบริษัทมาก็มาค้าขายพอค้าขายแล้วก็เบื่อฝนใช่ไหมพี่ผมก็เคย
<laughs> เบื่อฝนเบื่อหมี
ผมเคยหลง ผมเคยหลงเชื่อพี่มาค้าขายกับพี่อยู่พักหนึ่งนะพี่
เออ
ระเนระนาด
<laughs> ยอดบานตะไทย
ทั้ง <laughs> ทั้งฝนทั้งลมทั้งแดด
<laughs>
ก็ ย้ำให้ฟังอีกครั้ง
ดูดูดบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
อ๋อแล้วดูทำไมอะพี่
ดีชั่วรู้หมดแต่มันอดไม่ได้
<laughs> คือ ใครจำหน้าเอาไว้เนี่ยซุปกู๊ดทีมก็ อดีตลูกพี่ก็นับถือกันมาจนถึงทุกวันนี้แวะมานั่งกิน สุรานิดหน่อยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆพี่เขาก็ไม่ได้กินหรอกผมมานั่งกินโชว์เขา
อืม
นั่งกลืนน้ำลายเอือกเอือกอยู่นี่แหละ
<laughs>
<laughs> นี่แหละก็เลยถามว่าทำไมนึกยังไงแล้วไอ้ไผ่บงหวานเนี่ยพี่ผมถามนิดนึง ไอ้ที่พี่ผมเห็นพี่มีเบอร์เก้าเบอร์ห้าเบอร์สามเบอร์อะไรอ่ะ พี่แยกไว้ทำทำอะไรพี่
อ่า
ทำไมแล้วพี่ขายราคาต่างกันด้วยผมถามมันนั้นที่จะเอาไปให้คนอื่นเขายังไม่ได้คำตอบที่กระจ่าง
อันนี้ อันนี้
เหล่าให้ฟัง
อันนี้อันนี้ขอลงรายละเอียดนิดนึง
ว่า
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งมีทั้งหมด
อ่า
สี่เบอร์
สี่เบอร์
มีเบอร์สามเบอร์สอง
อ่า
เบอร์เก้าและเบอร์จัมโบ้
เดี๋ยวมันวัดที่อะไรเบอร์เนี่ย
มันวัดที่อะไรเบอร์สาม วัดที่ขนาดหน่อและความดกของหน่อครับ เบอร์สามนี่เออ
หน่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะหมายถึงหน่อที่เอาไว้กินเลยใช่ไหมไอ
ใช่ เบอร์สามนี่คือสเปคสี่ถึงหกหน่อโล
อ๋อ อ่า
เบอร์สองนี่สเปคคือสามถึงห้าหน่อโล
อ่า แล้วเบอร์ห้า
เบอร์เก้านี่คือสเปคสองหน่อถึงสี่หน่อต่อโล
อ๋อมันก็คือไอ้หน่อเป้งเลยใช่ไหม
อ่าหน่อเป้งเบอร์จัมโบ้นี่หน่อละโลเลย
แล้วไอ้เบอร์ แล้วแล้วแล้วไอ้เบอร์ไหนมันราคายังไง อธิบายให้ฟังหน่อยจะได้รู้
เบอร์สามเง่าชำก็อยู่หนึ่งร้อยบาท
อ๋อ แล้วเบอร์
เบอร์สองก็อยู่สองร้อยบาท
อ่า แล้วเบอร์เก้า
เบอร์เก้าพี่ขายอยู่ห้าร้อยบาท แต่ตอนนี้ราคา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ก็คือ ไอ้เบอร์มันยิ่งสูง หน่อยิ่งใหญ่
อ่า
หน่อยิ่งใหญ่ราคาก็แพง ราคาต้นพันธุ์แพง
ใช่ ราคาต้นพันธุ์แพง
อ๋อ แล้วแล้วคนเอาไปปลูกนี่ มันพี่เอาไปเนี่ยหน่อเบอร์เบอร์สองเบอร์สามเบอร์เก้าเนี่ย มันปลูกนานไหมพี่มันถึงจะได้กิน ที่พี่ขายไปเนี่ย
แปดเดือนได้ขุดหน่อกิน
ขุดหน่อ
อืม
พอขุดหน่อกินเดือนที่เก้าต้นตาย ซื้อใหม่
อ๋อไม่มี <laughs> จะเอาฮาไปถึงไหน
<laughs> เอาไม่ใช่ อ้าวจะได้ขายเรื่อยๆไงพี่
<laughs> อ๋อขายเรื่อย
<laughs> อ๋ออ่าอ่าแปดแปดเดือนได้กิน
ๆอ่าแปดเดือนได้กิน แต่พี่แนะนำให้ปลูกไปหนึ่งปีเลยแล้วค่อยไปสางมันมันจะได้แบบตั้งกอใหญ่ๆ
อ่า อ๋อ
อืมไม่ต้อง
มันแล้วแล้วแล้วคนที่เอาไปผมถามหน่อยว่าขยายพันธุ์เองได้ไหม
ได้ครับ
สอนด้วยไหมถ้าถ้าถ้าผมเอาไปแล้วผมโทรมาวิดีโอคอลสอนถามเฮ้ยพี่ผมจะ
สอนครับ
ตอนกิ่งทำอะไรยังไงทำได้ไหม
สอนครับ
ไอ้อย่างนี้ผมเห็นไอ้อย่างนี้ไหมที่ที่พี่เรียกกันว่าลูกไร่ลูกไร่อะไรอะ
ลูกสวน ลูกสวน
ลูกสวนเหรออ๋อไม่ใช่ลูกไร่เหรอ
อ่าใช่ลูกสวน
อ๋อไม่รู้ไปเอามาจากไหนวะเนี่ยกูลูกไร่
<laughs>
<laughs> ก็อยากรู้อยากรู้ไหนๆก็มาแล้วก็มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยเราโปรโมทมาช่วยพี่ชายอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าไอ้ไผ่บงหวานเนี่ยคือแล้วผมจะแน่ใจได้ยังไง ถามอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่าไอ้ของของพี่เนี่ย มันไม่มีไซยาไนด์อะไรที่บอกว่าทำให้คนแพ้ทำให้คนปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้เราไม่ได้พูดปากเปล่าครับ เรามีใบ certification
มันแปลว่าอะไรเอาเป็นไทย
ใบรับรองใบรับรอง
เออนั่นแหละพี่ทำตัวเป็นนักวิชาการที่พูดให้มันฟังยากๆถุย
จาก
<laughs> เอาฟังง่าย
จะอ่าอ่ามีใบรับรองจากห้องแลบวิทยาศาสตร์
ๆ อ่า
และเทคโนโลยี
เขารับรองแล้ว กินกันเต็มที่
กินกันเต็มที่
ขี้กันเต็มกางเกง
ไม่ขี้ <laughs> ว่าเอ่อผลในห้องแลบนี่คือ non detect non detect แปลว่าไม่พบเจอ
อ๋อ แปลว่า อ๋อ แปลว่ากินแล้วนอนยาวเลยใช่ไหมลุกไม่ขึ้นต้องลากกัน
นอนยาวครับไม่ไม่ไม่เจอกันเลย
หามกันขึ้นเลยใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> มีมีมีใบรับรองจากห้องแลบครับ เราไม่พูดปากเปล่า
เดี๋ยวไอ้ไอ้ non detect ก็คือไม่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 เจอสาร
ไม่เจอสาร
อ่าไม่ไม่ไม่เจอสารก็กินได้กิน
กินแล้วไม่ปวดเนื้อปวดตัวไม่
ต้องต้มไหมต้องต้องต้องต้มก่อนไหมถึงไม่เจอสารเนี่ยหรือหรือหรือกินกันอย่างนั้น
ไม่ต้องต้มไม่ต้องต้ม กินสดๆเนี่ย สดๆจากนอเนี่ยไม่เจอสาร
เดี๋ยวต้อง ต้องบอกคนดูด้วยต้องย้ำให้แน่ใจคือจะบอกว่ากูโดนหลอกแดกหน่อสดมาสองสามหน่อแล้ว
อืม
กลัว <laughs> กลัวเหมือนกัน คือไอ้ไอ้หน่อสดก็ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อืมไม่มีหน่อ
ไม่มีสารไซยาไนด์
อ๋อนึกว่าไม่มีหน่อ <laughs> หลอกให้กินเง่ามันไปคราวที่แล้ว
<laughs>
เขาเรียกอะไรนะขแขนงเหรอ
แขนงแขนงแขนงยังหวานไหมหวานไหมหนู
ครับ หวานหวานหวานพี่เอออร่อยกินกินแล้วรู้สึกเหมือนกินยอดมะพร้าว
หวานเออ อืม
เออจริง ๆ ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่า อยากจะมามอมเหล้าแก
อืม
คือหลับเมื่อไหร่เราก็ยกต้นพันธุ์ขึ้นท้ายรถ <laughs> ไม่กินเหล้าอีกชิบหายแล้ว
<laughs>
มอมตัวเองก็เลยอ่ะยกยกมือถือขึ้นมาถ่ายอยากจะรู้ไง
อืม
อยากจะรู้ข้อมูลสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือ ไอตัวคนที่เขาบอกว่าแพ้ไผ่แพ้หน่อไม้กินหน่อไม้ไม่ได้สรุปมันคือจริงๆไม่ได้แพ้หน่อไม้
อืม ไม่ได้แพ้หน่อไม้
แต่แพ้สารพิษที่อยู่ในนั้น
ใช่
อ๋อแล้วถ้าเราต้มมันออกจริงๆคือถ้าต้มดีๆแล้วก็เอาน้ำต้มเนี่ยเททิ้งแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่ไม่ให้มันมีน้ำตกค้างอยู่
อืม
ต้มไปไล่ไอตัวนั้นออกความร้อนมากพอก็หมด
หายหมด
ก็คือกินได้คนที่คิดว่าตัวเองแพ้กินขึ้นมาก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
คานขี้คานเยี่ยว
ก็ปกติดี
อ๋อนึกว่าต้องคานขี้คานเยี่ยวกันเลยทีเดียว
อืม
ก็ คือถ้าถ้าต้มมันดีแล้วก็โอเค แต่ถ้าใครไม่อยากจะต้มก็ไผ่ดิบเลยไผ่บงหวาน
กินได้
อ่ะให้โปรโมทนิดนึงสวนอยู่ที่ไหน
ใช่ อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสามห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้โปรโมทสถานที่นิดเดียวเอาเบอร์โทรมาทำแปะ
อ๋อเหรอ
อ่ะอ่ะเบอร์โทรด้วยเบอร์โทรด้วยเผื่อมีคนสนใจ
ศูนย์เก้าสี่สี่แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
อ่ะอีกรอบอีกรอบ
มีอยู่สองเบอร์ครับ
อีกรอบ
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสามห้า
อ่ะสวนพร
ศูนย์เก้าสี่สี่แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
อ่ะ
หรือเข้า Google Map สวนพรประเสริฐบ่อทอง
รับประกันเข้ามาแล้วไม่ได้ออก
ไม่ได้ออกครับผม
หมกเลยใช่ไหม
กวนตีนมากโดนกระทืบอยู่ตรงนี้ครับผม
<laughs> คือจะบอกจะบอกให้เพื่อนๆรู้ก็ เป็นเจ้าของสวนที่เฮฮาปาร์ตี้นะเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ด็อกเตอร์โสพลมาถ่ายทำคลิป เราก็เกาะกระแสไงอยากดังอยากดัง
อืม
พอดีหาเรื่องแวะจะมาขโมยต้นไผ่ พี่แกไม่เมาซะแล้วก็เอาคลิปไปก็ยังดี
<laughs>
<laughs> คือใครที่อยากได้ต้นพันธุ์คือถ้าอยากได้หน่อตอนนี้บอกได้เลยว่าไม่มีมีไหมหน่อตอนนี้
อืม หนอตอนนี้ไม่มีครับ
มันจะมีประมาณเดือนอะไรถ้าใครอยากกินสมมุติว่าใครอยากจะกินไผ่ที่มัน ไม่มีไซยาไนด์สามารถกินได้แบบดิบๆหักไปกินเล่นเลยเอาไปตำแทน
อืม
มะละกอแทนทำซุปหน่อไม้ใช่ไหม
คาดว่าอ่าหลังเดือนมีนาเป็นต้นไปครับแล้วก็จะยาวๆเลยเพราะว่า แปลงร่างที่ขยายไว้น่าจะให้ผลผลิตพอดี
ไอ้ไอ้นี่คือหน่อประมาณกี่หน่อโลไอ้ไอ้ส่วนที่ทำที่กำลังจะออกผลผลิตเนี่ย
อ๋อสเปคตอนนี้ก็คือหกหนอโลครับ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่มากกำลังกำลังดี
กำลังกินกำลังกิน
แล้ว ก็เดือนอะไรนะอีกรอบ
เดือนมีนาเป็นต้นไปครับ
ก็จะได้หน่อแต่ถ้าตอนนี้กิ่งพันธุ์มี
อืม มี
ถ้าอยากจะได้กิ่งพันธุ์ก็เข้ามาได้สวนพรประเสริฐชลบุรี
อืม
ใช่ไหม
เข้ามาแล้วอย่ากวนตีนนะฮะโดนเอาง่ายๆนะครับผม
<laughs> ใครพี่ใครที่จะโดน
ผมเนี่ยแหละครับ
แม่ <laughs> ก็เนี่ยครับคนคือบอกให้รู้ว่าไม่กวนตีนเป็นซุปไม่ได้พี่
<laughs> ครับผม
ใช่ไหม
อยู่กับพวกมันไม่ได้หรอกพวกมันเก๋า
<laughs> ก็ได้ปัญหาที่หายค้างคาใจ มันค้างคาใจมานานไงว่าสรุปแล้วคนที่ไม่แดกหน่อไม้กูเลยนี่เขาบอกว่าเขาเป็นโรคเนี่ยมันคืออะไร ก็ให้เมียต้มคือจริงๆผมต้องบอกพี่อย่างนี้นะหน่อไม้ที่ผมเอาไปมันเป็นหน่อไม้ปี๊บไอ้พวกนี้มันมันมีสารไหมพี่
มีครับมันอยู่ที่คนทำ
มัน
บางทีเขาทำเขารีบร้อนเงี้ยเขาต้มไล่สารออกไม่หมดมันก็มีสารตกค้างมา
อือฮึ อ๋อ อ๋อก็คือ
ก็อยู่ในชิ้นหน่อไม้นั่นแหละ
ก็บอกเป็นทริคให้รู้ว่าใครที่กินหน่อไม้แล้วก็ อ่าก่อนกินก็ต้มสักนิดนึง
อืม อืม
ถ้าขี้เกียจก็มาสวนพรประเสริฐ ขโมยกิ่งพันธุ์ไปสักสองสามกิ่ง
อ่า ครับผม
ไม่ต้องซื้อคือ
ไม่ต้องซื้อครับ
พี่แกนอนนอนไวหลับง่ายตื่นยาก
นะครับผม
ก็ดึกๆย่องเข้ามาสวนพรประเสริฐ
ตื่นมาโดนนะฮะเจอกัน
<laughs> ก็เข้ามาหาได้ก็กลางวันใช่ไหม เข้ามากลางวัน
กลางวันครับ
เข้ามาถึงก็ถ้าไม่เจอใครก็ <laughs> เดี๋ยวออกมา
เดี๋ยวก็ออกมาครับผม
<laughs> ก็ได้ไขข้อไขอ่า หายข้อไขข้อข้องใจเนาะ หาย
อืม
หายสงสัยไปนิดนึงว่าตกลงแล้วมันแพ้ไหม คือ ต่อไปเนี่ยผมจะอย่างนี้นะพี่ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยกินหน่อไม้ไม่ได้แพ้
อืม
ผมจะต้มแม่งให้เดือดๆแล้วน้ำเดือดสาดแม่งเลย
อ่า หรือให้เขามา เลือกกินหน่อไม้ที่มันไม่มีรสขมอ่ะนั่นคือมันไม่มีสารไซยาไนด์
อ่า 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 อันนี้วิชาการใช่ไหม เข้า เข้าวิชาการเลย
คือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ที่เลือกปลูกไผ่พันธุ์เนี้ยเพราะมันดีต่อสุขภาพเรา
ก็ อ่าฮะ
ผมกินเองแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่มีสารไซยาไนด์ทำให้เราแพ้จริงๆ
อ๋อ
ผมเลยอยากมอบสิ่งดีๆให้กับหลายๆคน
โอ้ย นักขาย
ก็เลยปลูกไผ่ที่ มันดีต่อสุขภาพ
อู้ย พยอดนักขาย <laughs> คือ
เรื่องจริงนะจ๊ะ
คือ ถามเพราะอยากรู้ไม่ได้ให้โปรโมท <laughs> ที่ที่ถามเพราะอยากรู้ไง
อ้าว อืม
อ่ะเดี๋ยวผมถามนิดนึงพี่
อืม
ในการที่เป็นกูรูของไผ่เนี่ย ไอ้พวกไผ่ที่พี่ปลูกตอนนี้ปลูกไว้หลายพันไหมถามไปนิดนึง
อืม ปลูกไว้หลายสายพันธุ์ครับไผ่ซางหม่นไผ่กิมซุง ไผ่หมาจู
ก็คือหลัง หลังจากที่ไปขโมยกิ่งพันธุ์เข้ามาได้สองสามกิ่งแล้ว ตอนนี้ก็เลยอยากจะพัฒนาเองบ้าง
ก็ พัฒนาเองบ้าง ก็เดินไปแถวนี้เขาก็หากันไปหลายกิ่ง
<laughs> ไม่ <laughs> ผ่านตรงไหนก็หักเลยใช่ไหม
หักเลยครับจะเอาไว้ทำไมล่ะครับผม
ก็ตอนนี้ก็ปลูก ปลูกไว้หลายพัน ก็ใครที่สนใจอยากจะพาทีมงานมาศึกษา
อืม อืม
เกี่ยวกับต้นพงต้นไผ่ใช่ไหม
ใช่
ก็บอกหมดสอนหมด
สอนหมดครับแม้แต่ทำการตลาดขายยังไงอะไรยังไงขยายพันธุ์ยังไง
ไม่มีกัก ไม่มีกักวิธีลักขุดวิธีทำอะไรยังไงลักกันแบบไหน
ไม่เออเจ้าของเจ้าของหลับตอนไหนอย่างเนี้ย
<laughs> ลัก อ่ะ บอกสอนกันหมดใช่ไหม
หมดหมดหมด
อ๋อ หาย หายข้องใจ
อืม
<laughs> คือตอนนี้ก็จะ
จำไว้นะครับ คนเราไม่ได้แพ้หน่อไม้แต่คนเราแพ้สารพิษที่อยู่ในหน่อไม้ต่างหาก
อ่ะว่า อ๋อ
อืม
คือไม่มีสารพิษก็ไม่มีการแพ้
ไม่มีการแพ้
มีแต่ไฟเบอร์
ถูกต้อง
กินกันเต็มที่ ขี้กันเต็มกางเกง
ช่วยในการขับถ่าย
อ๋อ จบเลยง่ายๆ ไม่มีการแพ้หน่อไม้
ครับ
แต่แพ้สารตกค้างของมัน ถ้าเราต้มออกไม่หมด สารตัวนี้ก็คือง่ายๆ มัน มันแพ้ความร้อน
ใช่
ต้มน้ำเอามันออกก็ออก
อืม
แต่ถ้าต้มออกไม่หมดก็
ปวดตัว
อ๋อ
ปวดขา
หรือง่ายๆก็
คันตา
หรือง่ายๆก็เลือกกินไผ่หวานที่เขาการันตีมาว่ากินดิบได้
ใช่
อย่างของพี่ผมที่ขโมยเข้ามาปลูกก็ <laughs> เพชรน้ำผึ้ง
อืม
ได้ข่าวว่ากลับไปขโมยใบเซอร์เข้ามาด้วย
ใช่ครับผมเอาใบสิทธิบัตรมาอีกต่างหาก
คือ เอ่อไผ่ชื่ออะไรนะไผ่บงไผ่บงหวาน
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
อ่ากินดิบได้การันตี
อืม
เอาไปทำอะไรได้มั่ง ถ้าถ้ามันไม่ต้มแล้วมันจะไปทำอะไรได้ผมถามนิดหนึ่งถ้าเรากินดิบๆเนี่ย
ก็ ก็แล้วแต่เอาไปตีหัวหมาก็ได้
เอ้ยอันนี้ก็เกินไป
เออ ก็มันกินดิบได้ครับมันทานสดได้แล้วแต่เราจะชอบอะไรยำตำ
<laughs> คือบอกครั้งที่แล้วอะผมกินกินแขนงมันเคยกินหน่อมารอบหนึ่งแล้วก็ครั้งที่แล้วมากินแขนงมันมันหวานมันหวานไว้พี่แล้วผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้อย่างนี้มันเอาไปจิ้มน้ำพริกทำเป็นเครื่องเคียงเครื่องอะไรได้ใช่ไหม
อืม ได้
เอออย่างเงี้ยเข้าท่า
เอาไปทำตำส้มตำแทนใส่แทนมะละกอก็ได้
โอเคก็
คือมันคือมันทำได้ทุกเมนูนั่นแหละครับแล้วแต่แต่มันกินที่เน้นที่ความสดของมัน
อ๋อแล้วผมถามนิดนึงในในฐานะที่ขายหน่อไม้อย่างเงี้ยไอ้หน่อไม้เนี่ยมันอยู่ได้กี่วันวะพี่ หน่อไม้ของพี่ที่เวลาเราหักออกจากต้นปุ๊บเนี่ยถ้าร้านค้าเขาสนใจอยากติดต่ออยากจะอะไรเงี้ยเอาไปส่งวันนี้พรุ่งนี้ต้องกินเลยไหมหรือมันจะอยู่ได้สักสองวันไหม
ไม่จำเป็นครับถ้าเราแช่เย็นไว้มันก็อยู่ได้ตลอด
อ๋อก็คือเอาเข้าตู้เย็น
ใช่
โหหน่อไม้คุณหนูเข้าตู้เย็นแถวบ้านผมเอามาปอกปอกปอกโยนใส่กระทะจบ
อืมก็จบ
<laughs> อันนี้คือถ้าไม่กินก็คือ
คือถ้าจะแดกเลยก็โยนใส่กระทะครับถ้าแดกไม่หมดก็แช่ตู้เย็น
อ๋อ
อืม
ไอ้จริงมันเอาไปทำผัดหน่อไม้ทำอะไรให้เด็กก็ได้ใช่ไหมพี่พูดถึงผัด
ใช่ครับแต่แต่หน่อไม้ตัวเนี้ย ผมแนะนำให้ผัดก็ผัดไม่นานไม่เกินหนึ่งนาที
อือฮึ อ่ะ
อย่างดีสามสิบวิ
เพื่อ อ๋อทีนี้เราก็จะได้ความสดของหน่อไม้
ใช่
ความสดของหมู
ใช่
ไม่สุกแดกกระท้องร่วงอีก
แดกแม่งเข้าไปเลย
<laughs> ท้องร่วงเพราะหมูโทษไผ่
โทษไผ่
ก็คือมันมันเป็นอะไรที่มันไม่ไม่จำเป็นจะต้องโดนไฟนานว่างั้นเถอะ
ใช่ไม่ต้องปรุงนาน
คงคงความสดเอาไว้
คงความสดเอาไว้มันจะมีความกรอบมันจะมีความอร่อยกว่าหน่อไม้ปี๊บที่เรามาปรุงอ่าอย่างเช่นเราเอาหน่อไม้ปี๊บมาใส่
อ่าฮะ อ่า อ่า
กระเพาะปลา
อือหือ
กับใส่ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งในกระเพาะปลาความอร่อยมันจะต่างกันเลยนะครับ
อ่าฮะ คือคืออย่างนี้นะพี่คือผมไม่อยากอยากจะถามไอ้สิ่งที่อยากรู้นิดหน่อยแม่งกลายเป็นการเหมือนโปรโมทขายของพี่เลย
อืม อืมฮึ
สรุปแล้วพี่เอาไปลงคลิปของพี่เองเลยนะ <laughs> ผมถ่ายให้พี่เอาไปลงคลิปเลย อ่ะผมได้ความรู้วันนี้ผมเปิดเนตรแล้วว่าเออผมเบิกหัวแล้วว่าสรุปแล้วแม่งคือถ้าถ้าทำเป็นใครกินก็ไม่แพ้
<laughs> เออ ใช่
ใช่ไหม
ใส่กระเพาะปลาวัดอู่ตะเภา
อืม
อร่อยที่สุดในสามโลก
ชโยเลย <laughs> อ่ะชักจะเลอะเทอะแล้วโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูแล้วกันครับผมตอนนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ